ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ สวดมนต์ก่อนนอน แผ่เมตตา และอโหสิกรรม สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศล ให้กับตัวเอง ให้กับเจ้ากรรมนายเวร และขออโหสิกรรมกันครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ครับ ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นประธานแล้วเริ่มสวดดังนี้ครับ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุกโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา อีสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโขรสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุชฉิตสัพพรัตติง คูรัมปนาละวักกมะขมะทัตถยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิริงขชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักขมะสนีวะสุธารุนันตัง เมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตตคักขมะติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะขภีนิยา จินจายะทุทะวจนังชนะกายมัจเฉ สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทเกตุง วาทาปิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทปุจคังวิปุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระปุจเคนะธมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุจเคนะสุทัตตหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิตทิปกาปิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถา โยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิขเมยะนโรสปัญโย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยะตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชะลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุทธกัง ทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยะสุทธกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการะสันติตาชินา นานาวะระสังยุตตาสัตตปาการะลังกตา วาตาปิตาทสัญชาตาพาหิรัตชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจชเร ชินะปัจชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหิตเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุคุตโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโข สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัจชเรติ อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อะหังนิทุโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อะหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยตินังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุข ความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ